นี้หลายคนบอกว่า เอ้ยเราเราแต่งตัวเราไม่ไม่เข้ากับที่นี่เลย แต่ว่าจริงๆเราเรามาปั้น อี เอ็ม บอล มาปั้น อี เอ็ม บอลเนี่ยค่ะ ปั้นไปได้เยอะมากแต่ว่าใช้ไม่ได้เลยสักลูกหนึ่ง เพราะว่า คือปั้นแล้วมันก็แตกอะค่ะ แต่ว่าจริงๆเรา เราเราต้องฝึกฝนได้ skill ด้านนี้ฝึกฝนได้ ตอนแรกเราก็ไม่อยากให้คนมองแค่ว่าเออเราเราสวยแต่ภายนอกแต่ว่าไม่มีความสามารถอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆเรามีแต่ว่าต้องต้องใช้เวลา ไม่เกินร้อยปี เดี๋ยวเราปั้นได้ ใช่เห็นไหม เราอย่าไปจมกับความทุกข์นะคะ จริงๆแล้วอย่างอย่างมาดามมดอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยถามว่าทุกข์ไหมไม่นะหลายคนนี่แบกความทุกข์ไว้แล้วไม่นะ จริงๆแล้วเนี่ย เราถึงแม้ว่าสภาพอาจจะทำให้เรามีความทุกข์แต่ว่าเราสามารถมีความสุขจากภายในได้ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรเราก็มีความสุขได้อย่างนี้ไงเนี่ย ถ้าไม่มีกล้องนะเดินออกไปนี่ตำรวจจับเลยนะเพราะว่ามาทำอะไร หรือว่าขโมยอีเอ็มบอลหรือเปล่าไม่ใช่